สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิต
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะเลขจักรราศีพารวยค่ะงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2568ค่ะ
ครับ ตรงกับวันอาทิตย์แรก10 ค่ำเดือน12ปีมะเส็งนะครับอาจารย์ก้อยครับเมื่อกี้ต้องบอกว่า เลขจักรราศี
ผู้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ที่ไม่ เห็นไหมป๊าดเรารู้เลยเห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูกันรอบนี้มีดาวฝากก่อนจะดูรอบนี้ต้องมาดูงวดที่แล้วครับงวดที่แล้วเนี่ยงวดวันที่1พฤศจิกา68นะครับ อาจารย์ให้กลุ่มดาว4ตัวไว้ก็คือ83 64 83มันจับเป็นคู่เลยนะ8กับ3 6กับ4นะครับมันเข้าอะไร เข้า8ทั้งเลิกบนและเลิกล่างเลย มันออก898เลิกบนเลิกล่างออก87เสียดายตรงกองดาวเด่นเนี่ยอาจารย์หวั่นไหวไว้หน่อยเอา8กับ3 6กับ4ดีอาจารย์ไปจับ6กับ4โอ้เสียดายเสียดายนะครับอ่ะธรรมดาแต่กลุ่มดาว4ตัวนี้ยังไงก็โอกาสหลุดน้อยมากนะครับก็ถือว่าปังๆกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวันนี้มีดาวอะไรฝากไปเลยครับไปดูกัน อาจารย์อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมพิธีเบิกทรัพย์พญานาคครั้งที่
9ค่ะ
วันที่
21 22 23พฤศจิกายน2568
ครับก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เราไปกัน3จังหวัดเลยนั่นคือลพบุรีพิษณุโลกและอุตรดิตถ์นะครับจัด1ปีเพียง1ครั้งวัตถุประสงค์ในการจัดก็พูดตรงๆว่าเบิกทรัพย์พญานาคก็คือขอโชคขอลาภขอการค้าดี ขออะไรก็ได้ที่เราอยากขอ ที่สำคัญคือมันสำลิดผลด้วยสินะครับ
หลายๆท่านมีคำถามทำไมต้องไปที่เดิม
ปีนี้เราไปรอบนี้เราไปอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นวังของพญานาคนั่นเองวังของพญานาคที่อุตรดิตถ์เนี่ยจุดหมายปลายทางคือวังเนี้ยของพ่อศรีสุวรรณนาคราชคือพญานาคตัวสีทองซึ่งในตำนาน เนื้อช้างเนื้อเม่นของพ่อศรีสุโธนั่นน่ะก็คือ ที่ท่านขุดแม่น้ำโขงก็คือพ่อศรีสุโธใช่ไหมพญานาคนะครับและผู้ที่ขุดแม่น้ำน่านก็คือพ่อศรีสุวรรณนั่นเองวังท่านอยู่ที่นี่แล้วทางขึ้นลงเมืองบาดาลอยู่ที่วัดนี้ที่เราจะไปกันนี่เองนะครับต้องบอกว่าเราก็บอกทุกครั้งว่าอาจารย์ก็เกิดเป็นลูกหลานพญานาคนะครับอยู่ทั้งสองแม่น้ำอยู่กับพ่อศรีสุโธแล้วก็พ่อศรีสุวรรณด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าสองวังเนี้ย เราขอได้แน่นอน จากประสบการณ์เราขอทุกปี
ค่ะเมื่อปี66เราจัดกันต้นปีรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ท้ายปีรอบหนึ่ง เป็นครั้งที่8
นั่นแปลว่าเราปังมากเลยปีนั้นจัด2 ครั้งปังมาก
ใช่ จัดที่แม่น้ำโขงรอบหนึ่งจัดแม่น้ำน่านรอบหนึ่ง
ครับทีนี้อาจารย์จะบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย
67เราหยุด
67ปลายปี 67เราไม่ได้จัดเราบอกเศรษฐกิจมันมี
เราไม่ได้จัด
เราไม่อยากจะจัดเลยก็เว้นไปหน่อยแต่เชื่อไหม68ไม่ปังอ่ะ
งานเบาลงเยอะเลย
เยอะเลยเราก็มานั่งอาจารย์ก็กลับมาดูลิสต์ว่าพิธีเราจัดทุกครั้งนี่อ๋อ ไม่ได้จัดขอโชคขอทรัพย์ขอลาภจากพญานาคนี่เองเห็นไหมเราเป็นลูกหลานพญานาคกลับไปมันก็เลยปัง อาจารย์บอกโอ้โหเสียดาย พลาดไปหน่อยนะปีต่อไปนี้จะไม่พลาดเล่ามาเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านรู้ว่าใครที่นี่ไปไม่ไปนี่ถ้าพลาดเลยนะครับอ่ะเราเดินทางโดยรถตู้ลืมบอกไป3 วัน 2 คืนค่าใช้จ่ายท่านละ
6,300 บาทค่ะ
เป็นค่าที่พักแล้วก็อาหารมื้อเช้าแล้วก็ค่าจัดพิธีกรรมนะครับเราก็เดินทางไปด้วยกันช่วงนี้อากาศกำลังเย็นเลยเราไปด้วยกันครับไปถือว่าผ่อนคลายไปขอโชคขอลาภไปเฮงๆปังๆนะครับถือว่าไปพักผ่อนก็ยังดีนะครับหลายคนที่ไปกลับมาทุกทีก็ดีขึ้นนะครับเหมาะกับนักธุรกิจและการค้าผู้ที่ต้องการโชคขอลาภทั้งหมด ในวิธีนี้เรายังมีพิธีบุญ นะจึงเรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญดังนี้ครับ1พระไตรจีวรมหาสังฆทานเจ้าภาพชุดละ
2,999 บาทค่ะ
รายการที่2สร้างพระพุทธรูปประจำวัน9วัน9วันนะครับไม่ได้7วัน8วันขอ9วันนะครับเพราะวันที่9คือพระเกศนะครับพระเกศตามตำราทักษะโหราศาสตร์เนี่ยก็จะมี9องค์นะครับเราจะสร้างในขนาด5นิ้วนะครับเพื่อเอาไปหย่อนลงแม่น้ำน่าน ทำไมต้องหย่อนไปเพื่อ ให้เหล่าพญานาคมารับเอาไปบูชาที่เมืองบาดาลทำไมล่ะพญานาคก็บูชาพระพุทธเจ้าครับนับถือศาสนาพุทธถ้าคุณไปอ่านพระไตรปิฎกก็พระพุทธเจ้าก็ยังระบุว่า อินพรหมยมยักษ์พระอินทร์นะครับผู้ปกครองเทวดาและยักษ์ พรหม นะครับแล้วในอะไรพญายม พวกนี้เป็นชั้นโสดาหมดโสดาบันขั้นต่ำนะครับ อาจารย์บอกท้าวเวสสุวรรณด้วยจัตุโลกบาลทั้งสี่ด้วยนะครับ ยังนับถือศาสนาพุทธเลยโอ้พูดแล้วขนลุก มีหลายศาสนาบนโลกนี้อาจารย์บอกศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาหลักนะฮะพูดเลยนะพระไตรปิฎกมีกล่าวนะครับ พระไตรปิฎกคือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าที่ระบุไว้นะฮะต้องบอกว่ามีการยืนยันแน่นอน นะครับแล้วเทวดาทุกองค์ที่พูดเนี่ยมีตัวตนอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับพระพุทธรูปประจำวัน9วันนะครับเจ้าภาพท่านละ
1,888 บาทค่ะ
ครับ รับเพียง
9 ท่าน
9ท่าน9เจ้าภาพ ก็คือพระมี9วันตามเจ้าภาพเลยนะครับแต่ท่านไม่สามารถล็อกองค์วันใดวันหนึ่งนะเราจะเป็นร่วมกันทุกองค์เลยถ้ากับคุณเป็นเจ้าภาพเนี่ยคุณได้ทุกองค์เลย
เราร่วมกัน ค่ะ
นะอ่ะรายการที่3ทำยันเทียนเสริมดวงจุดบนโต๊ะประรำพิธีขอทรัพย์พญานาคขอโชคขอลาภพญานาคนั่นเองนะครับอ่านเทียนนี้1เล่มนะครับบรรจุด้วยยันบรรจุด้วยชื่อนามสกุลของท่านแล้ววันเดือนปีเกิดและคำขอพรของท่านนะครับอันนี้ท่านละ
999 บาทค่ะ
รับเพียง
20 ท่านค่ะ
ครับรายการที่4ทำยันเทียนใหญ่คู่นะครับเหมือนเทียนหลักเลยนะครับใหญ่มากนะครับเพราะว่าถ้าเทียนตะกี้เล่มปกติเนี่ยจะหมดในพิธีแต่เทียนนี้ไม่มีทางหมดครับในพิธีเหลือเราจะส่งกลับนะครับอันนี้เจ้าภาพท่านละ
ค่ะ ค่ะ 2,500 บาทค่ะ
2,500 บาทเนี่ยยันเทียนเป็นคู่บรรจุยันบรรจุชื่อนามสกุลของท่านมีเจ้าภาพได้ มีชื่อถึง2ชื่อเลยผู้ชายชื่อหนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่งหรือจะผู้ชายทั้งคู่ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านเลยนะครับในเนื้อชื่อแล้วก็จะมีวันเดือนปีเกิดเหมือนกันและคำขอพรอาจารย์จะระบุให้เรื่องขอทรัพย์ขอโชคขอลาภขอการค้าขอธุรกิจขอยอดขอเป้าให้เฮงๆปังๆนะครับส่วนใครต้องการขออย่างอื่นก็แจ้งมาด้วยในพิธีวรจุดไม่มีหมดอยู่แล้วเนี่ยยังเหลืออาจารย์จะส่งกลับไปให้ท่านนะครับทางไปรษณีย์
ค่ะ
ครับอาทิตย์กี้ลืมไปนะครับท่านใดบอกว่าอยากไปแต่ไม่มีเวลาไปสามารถส่งรายชื่อแทนตัวได้ท่านละ
3,500 บาทค่ะ
ครับผมนะ
3,500 บาทเนี่ยนอกจากฝากรายชื่อเข้ามาอาจารย์พงศกรยังทำเทียนเสริมดวงให้1เล่มด้วย เป็นเล่มเล็กนะคะ1 เล่ม
อ๋อ เล่มเล็กนะครับท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับที่ QR code เดี๋ยวเรามาดูกันครับงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ จากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวณเวลาที่กองสลากประเทศไทยกำลังหมุนอยู่นั่นเองนะครับวันที่ 16 นะครับ จึงมีกลุ่มดาว 4 ตัวดังต่อไปนี้ครับตัวที่ 1 คือดาวราหูครับ
เลข8ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
อังคารครับ
เลข3ค่ะ
พฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
8 6 3 และ 5 ในกลุ่มดาว 4 ตัวนี้เตรียมกระดาษปากกาครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับอาจารย์ก้อยครับถ้าดาวราหูเลข 8 มามีดาวอะไรมาด้วยครับ
เลข8นะคะจับคู่ได้เป็น80 81 82 85 86และ89ค่ะ
ถ้าดาวศุกร์เลข 6 มาครับ
เลข6มาจับคู่ได้เป็น60 62 64 67 68และ69ค่ะ
ถ้าดาวอังคารเลข 3 มาครับ
เลข3มาจับคู่ได้เป็น31 32 35 36 38และ39 ค่ะ
ถ้าพฤหัสบดีเลข 5 มา
พฤหัสบดีเลข5จับคู่ได้เป็น50 52 53 57 58และ59ค่ะ
ครับขอให้ท่านเฮงปังดังรวยอ้อยังไม่หยุดยังไม่จบยังไม่จบนะเดี๋ยวเรามากองดาวเด่นกันอีกทีนะครับงวดนี้ นะครับต้องบอกว่าจริงๆนะ ดาวเด่นนะมันจับอยู่3ตัวกระแสถึงกันเลย8 6 กับ 3 5นี่เป็นตัวแจมใน4ตัวนะ เพราะฉะนั้นก็เราหันมามองดู8 6 3กันนะใน8 6 3ท่านชอบดาวไหนท่านก็ดึงเอาแล้วกันแต่ถ้าอาจารย์ดึงให้ถ้าไม่ผิดเหมือนรอบที่แล้วนะครับก็จะมีดาวเด่นดังต่อไปนี้ครับตัวที่1คือดาวราหู
เลข8ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
8 กับ 6อย่างน้อยต้องมา1ตัวครับถ้าดาวราหูเลข8มามีดาวอะไรมาครับ
เลข8มาจับคู่ได้เป็น80 81 82 85 86และ89ค่ะ
ถ้าดาวศุกร์เลข6มา
เลข6มาจับคู่ได้เป็น60 62 64 67 68และ69ค่ะ
ครับขอท่านเฮงปังดังรวยดาวดับสายและที่เลขปลดหนี้ไปดูนะครับ ท้ายนี้ก่อนจะจากกันอาจารย์ต้องขอฝากพิธีดีๆก็คือพิธี
เบิกทรัพย์พญานาคครั้งที่9ค่ะ
วันที่
21 22 23 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ
ครับ 3 วัน 2 คืนนะครับไปลพบุรีพิษณุโลกอุตรดิตถ์กัน ท่านใดสนใจทักมาครับท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ